สวัสดีครับ วันนี้ช่างเชก็จะพามาชมการซ่อมตัวถังรถยนต์นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น โตโยต้าอัลพาร์ด นะครับ คันนี้โดนชนมุมท้ายด้านขวามานะครับทำให้เบ้าไฟท้ายยุบนะครับ แผงตัวถังหลังขวายุบนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ยุบหักงอเสียรูปนะครับ คันนี้ผมก็เสนอเปลี่ยนเบ้าไฟท้าย ฝาปิดท้าย แล้วก็แผงตัวถังหลังขวานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องรื้อชิ้นส่วนด้านในให้หมดนะครับ ก็ต้องมีการตัดต่อและเชื่อมนะครับ เมื่อเชื่อมแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดสะเก็ดไฟนะครับ ก่อนอื่นก็เลื่อยกระจกออกก่อนเลยนะครับ เพราะผมจะตัดต่อชิ้นส่วนตัวถังด้านใต้ของกระจกนะครับ รอยเชื่อมจะอยู่ใต้กระจกนะครับ ไม่สามารถเห็นรอยต่อได้นะครับ หลังจากเอากระจกออกแล้ว ผมก็เริ่มมาเชื่อมดึงโครงสร้างด้านในให้เข้ารูปเดิมนะครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนก็ต้องดึงนะครับ เพราะว่าส่วนต่อจากชิ้นที่ไม่ได้เปลี่ยนก็เสียรูปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แต้มด้วย มิกซิโอทู เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ยืดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นวดนะครับ เหล็กของตัวรถยนต์ก็จะมีความยืดหยุ่นพิเศษนะครับ แตกต่างจากเหล็กก่อสร้างทั่วไปนะครับ มีความเหนียวนะครับ อันนี้ก็ดึงบนดึงล่างนะครับ จนร่องระหว่างแผงตัวถังหลังกับประตูเลื่อน มีระยะห่างเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดึงไปด้วยนวดไปด้วยนะครับ เพื่อให้คืนรูปนะครับก่อนจะดึงก็คล้อง safety ทุกครั้งนะครับ เพื่อ safe นะครับ ป้องกันการหลุดและกระเด็นมาโดนนะครับ อาจจะโดนคนด้านหลังก็ได้นะครับ ทำงานต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ผมก็จะให้ดูขั้นตอนการเคาะซ่อมเปลี่ยนตัวถังนะครับ ในแผนกผมจนเสร็จเลยนะครับ หลังจากที่ผมดึงแผงตัวถังหลังให้ร่องระหว่างประตูเลื่อนกับแผงตัวถังร่องอยู่สเปคเดิมกับอีกฝั่งแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะดึงเบ้าไฟท้ายนะครับ เพื่อให้โครงสร้างแผงตั้งท้ายส่วนที่ต่อกับเบ้าไฟคืนรูปเดิมนะครับ แล้วก็ต้องใส่ประตูท้ายอันใหม่นะครับ เพื่อลองว่ายางขอบประตูแนบสนิทหรือไม่นะครับ เพราะว่าส่วนตรงนี้สำคัญเช่นกันนะครับ หากดึงไม่พอดีนะครับ จะทำให้น้ำเข้ารถ ลมเข้ารถ กลิ่นเข้ารถได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆดึงนะครับ ต้องวัดระยะให้ดีนะครับ วางแผนคำนวณนะครับ ดึงเยอะก็ไม่ได้นะครับ เพราะอาจจะทำให้โครงสร้างเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ระหว่างที่ดึงผมก็ทำการนวดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เหล็กดีดอยู่สภาพเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ลองประตูท้ายนะครับ สำหรับประตูท้ายในการซ่อมศูนย์นะครับอะไหล่เปลี่ยนก็จะเป็นอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานนะครับของใหม่นะครับไม่มี อะไหล่แท้ถอดนะครับทางศูนย์ไม่ใช้อะไหล่แท้ถอดนะครับถามว่าอะไหล่แท้ถอดดีไหมครับก็ดีนะครับสำหรับผมก็ คิดว่าอะไหล่แท้ถอดก็โอเคนะครับมีการรองพื้นจากโรงงานผลิตมาอย่างดีนะครับแตกต่างจากอะไหล่ใหม่นะครับอะไหล่ใหม่ต้อง มาทำพื้นใหม่นะครับ อันนี้ก็นวดแล้วก็ลองเรื่อยๆนะครับจนกว่าขอบ ฝาท้ายจะสนิท ทุกส่วนนะครับถึงจะสามารถเลาะได้นะครับ หลังจากที่ดึงเข้ารูปหมดแล้วนะครับล่องฝาท้ายได้แล้วก็ล่องประตูเลื่อนได้นะครับผมก็เริ่มเจาะ แผงตัวถังหลังขวาก่อนเลยนะครับอันนี้เปลี่ยนแค่เปลือกนอกนะครับไม่หนักถึงเปลือกในนะครับ ก็เจาะตามเม็ดอาร์คนะครับ ถามว่าถ้าไม่เปลี่ยนสามารถเคาะได้ไหมครับ ก็สามารถเคาะได้นะครับแต่ก็ ด้วยแผง ตัวถังเป็นเปลือกนอกนะครับจะมีรูปทรงที่โค้งเว้าสวยงามนะครับถ้าเคาะเอาก็อาจจะต้องมีการโป๊ตั้งสัน ตั้งร่องเยอะนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นอะไหล่แท้นะครับก็จะไม่ต้องโป๊เยอะนะครับก็จะมีแค่รอยต่อ สองสาม จุดนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเม็ดสปอตนะครับ ที่สามารถพ่น สีพื้นแล้วก็ พ่นสีจริงได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยตัดต่อนะครับอันนี้แค่ตัดให้ เพื่อประกบชิ้นใหม่แล้วก็ตัดอีกรอบนะครับจะมีรอยต่อประมาณสามจุดสั้นๆเล็กๆนะครับ ซึ่งมี สีโป๊น้อยมากกว่าที่จะเคาะนะครับ ทำให้ดู ใกล้เคียงสภาพเดิมมากกว่าการเคาะนะครับ อันนี้ก็เจาะเลาะเม็ดอาร์คนะครับ การเจาะก็ต้องรับสว่านให้เป็นนะครับเจาะทะลุแค่เปลือกนอกนะครับไม่ได้ทะลุ ชิ้นเหล็กซับในด้านในนะครับ เจาะแม่นๆก็สามารถดึงออกได้ง่ายนะครับ เนี่ยนะครับก็หลุดง่ายนะครับถ้าเจาะแม่น ตรงตามเม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาเลาะเบ้าไฟท้ายต่อนะครับอันนี้เป็นเปลือกนอกเบ้าไฟท้ายนะครับ เป็น เบ้าไฟท้ายตัวบนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวต่อระหว่างเบ้าไฟท้ายกับแผงตั้งท้ายนะครับ อันนี้ก็หักนะครับ เหล็กเสริมความแกร่งเบ้าไฟท้ายก็บิดงอด้วยนะครับผมก็เลือกเสนอเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับเหล็กเสริมความแกร่งเบ้าไฟท้ายนะครับ เนื่องจากมีสันเยอะนะครับ จะได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เจาะแล้วก็ค่อยๆเลาะออกนะครับ อะไหล่แต่ละส่วนก็จะมาเป็นชิ้นๆนะครับก็จะเป็นการเชื่อมติดกันด้วยเครื่องสปอตนะครับ ถ้าโรงงานประกอบรถยนต์ก็จะเป็นเครื่องสปอตของโรงงานนะครับอาจจะเป็นหุ่นยนต์นะครับ ใช้หุ่นยนต์ในการสปอตในการเชื่อมนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ด้วยเทคโนโลยีนะครับก็มีเครื่องสปอตสำหรับ ซ่อมแล้วนะครับเป็นเครื่องสปอต ย่อส่วนมาใช้ใน ศูนย์บริการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อระหว่างแผงตั้งท้ายกับเบ้าไฟท้ายนะครับหลุดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เลาะ ซับในเบ้าไฟท้ายนะครับนี่นะครับ ตัวซับในก็บิดงอนะครับ ถ้ามันหักซ้อนกันสามชิ้นผมก็เลือกเปลี่ยนเลยนะครับมันจะได้แข็งแรงมั่นคงเหมือนเดิมนะครับ เพราะชิ้นส่วน ตรงนี้ไม่ต้องเชื่อมต่อนะครับใช้เครื่องอาร์ค ใช้เครื่องสปอตอาร์คเลยนะครับ เลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เจียทำความสะอาดพื้นผิวนะครับแล้วก็พ่น สีกันสนิมนะครับสเปรย์กันสนิมนะครับหลังจากนั้นก็เตรียมเครื่องมือนะครับ สำหรับหนีบนะครับ ค่อนข้างใช้เยอะหน่อยนะครับ ก็ประกบชิ้นในสุดก่อนเลยนะครับซับในเบ้าไฟท้ายนะครับ อันนี้ก็ของแท้นะครับมี part ทุกชิ้นนะครับ แท้จากโรงงานใหม่ๆนะครับย้ำอีกทีนะครับทางศูนย์ไม่มีอะไรแท้ถอดนะครับ อะไหล่แท้นะครับบล็อกปั๊มมาเดียวกันกับโรงงานผลิตนะครับอะไหล่ มีความเท่ากับอะไหล่เดิมที่ติดมากับรถนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำ mark ไว้ เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นผมก็ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับถ้ามันไม่สามารถเข้ารูปเดิมแสดงว่ามีการบิดเบี้ยวนะครับอันนี้ผมทำการดึงให้อยู่ตำแหน่งเดิมแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็ประกบในจุดที่ผม mark ไว้เลยนะครับก็สามารถ เชื่อมได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เชื่อมด้วยการใช้เครื่อง spot นะครับอันนี้เชื่อมแต้มจุดไว้ก่อนนะครับยังไม่ เชื่อมให้มั่นคงจริงๆนะครับเพราะต้องซ้อนกันอีกหลายชั้นนะครับ หลังจากใส่แผงซับในเบ้าไฟท้ายเสร็จแล้วผมก็ใส่เหล็กเสริมความแกร่งเบ้าไฟท้ายนะครับแล้วก็สปอตจุดที่อยู่ด้านในนะครับเพราะว่าถ้าประกบด้านนอกแล้วจะไม่สามารถสปอตได้นะครับ นี่นะครับ การที่เราตัดให้ ชิ้นส่วนตรงนี้ขาดจากกันนะครับจำเป็นต้องใช้เกลียวค้ำไว้นะครับไม่งั้น คานบนจะทรุดลงมาได้นะครับ อันนี้ผมเชื่อมตำแหน่งเดิมด้านบนก่อนนะครับแต่ด้านล่างยังไม่ติดกันนะครับเดี๋ยวผมต้องใช้เกลียวตั้งให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็วัดสเปคตาม dimension นะครับ อันนี้สปอต เหล็กเสริมความแกร่งเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กที่ผมค้ำไว้นะครับแล้วก็วัดสเปคนะครับอาจจะข้ามขั้นตอน บางขั้นตอนนะครับที่ ไม่ได้เห็นกันนะครับเพราะมันอาจจะต้องใช้เวลาเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนที่ต่อกับแผงตั้งท้ายนะครับ อันนี้แข็งนะครับตรงนี้ จะมีหัว หัวปลายคัสซีด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถหนีบได้นะครับแต่สามารถจี้ด้วยเครื่องสปอตได้นะครับโดยใช้ ไฟฟ้าแรงสูงเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่เบ้าไฟท้ายด้านหลังนะครับเบ้าไฟท้ายด้านหลังผม ไม่ได้เปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับตัดต่อช่วงที่เล็กที่สุดนะครับเนื่องจากด้านบนไม่เสียหายผมไม่อยากให้บาดแผลลามไปถึงด้านบนนะครับถึงเบ้าโช้คนะครับถ้าเราไปเลาะเดี๋ยวอาจจะ เกิดการ ยุบตัวได้นะครับ ผมเลือกที่จะตัดต่อส่วนที่ เล็กที่สุดนะครับ แคบที่สุดนะครับจะได้ไม่ต้องโป๊เก็บรอยเยอะนะครับนี่นะครับ การต่ออะไหล่แบบนี้ไม่ได้ ทาบบนกันนะครับ เป็นการตัดให้ชนกันนะครับ ใช้เหล็กชนกันนะครับแล้วใช้เครื่อง Mix ซี โอ ทู ในการเชื่อมนะครับ และต้องปรับไฟให้พอดีให้มีการซึมลึกของลวดเชื่อมนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่นะครับต้องปรับตั้งแล้วก็วัดสเปคเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แต้มจุดไว้ก่อนนะครับ หลังจากส่วนด้านหลังเสร็จหมดแล้วนะครับ ทั้งซับในและเปลือกนอกเบ้าไฟท้ายนะครับ ผมก็ใส่แผงตัวถังเลยนะครับ จะเห็นรอยต่อไหมครับ รอยต่อจะแคบๆนะครับ นี่แหละครับที่ผมเลือกที่จะเปลี่ยนมากกว่าเคาะนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ทับตำแหน่งอะไหล่เดิมที่มากับรถนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดซ้อนกันสองชั้นเลยนะครับ แล้วก็เอาออกนะครับ แล้วมันก็จะชนกันนะครับ ตามตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากที่ประกบรอยเดิมแล้วก็ตัดเอาชิ้นส่วนที่เกินออกนะครับ ผมก็แต้มจุดเลยนะครับ ส่วนที่ผมแต้มจุดที่จะเชื่อมก็มีอยู่สามจุดนะครับ ส่วนสามจุดส่วนนี้แหละครับที่เราจะต้องโป๊เก็บรอยนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กมากเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเปลี่ยนแล้วมันดีแบบนี้แหละครับตามหลักทฤษฎีแล้วนะครับ ต้องสปอตให้มั่นคงก่อนนะครับ แล้วค่อยเชื่อมยาวนะครับ แต้มจุดไว้เฉยๆนะครับ เป็นบางเคสนะครับ เคสนี้รอยต่อเล็ก บางทีก็มีข้ามขั้นตอนบ้างนะครับ เอาที่ออกมาดีและสะดวกรวดเร็วด้วยนะครับ เพราะบางทีถ้าเราแต้มไว้แล้วไปใช้เครื่องสปอต เราก็ต้องกลับมาใช้เครื่องมิกอีกรอบนะครับ ทำให้เสียเวลานะครับ ชั่วโมงงานเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราประเมินแล้วว่ามันรอยเชื่อมมันเล็กไม่สามารถทำให้ชิ้นงานหดได้ก็เชื่อมเลยก็ดีนะครับ อันนี้เชื่อมเจียเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นนะครับ แทบจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับ อันนี้ก็สปอตเลยนะครับ อันนี้ขอบด้านในประตูเลื่อนนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บงานนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คเม็ดสปอร์ตเดิมๆเหมือนโรงงานผลิตนะครับ ไม่ต้องมีสีโป๊นะครับ ฉีดสีพื้นแล้วพ่นสีจริงได้เลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเบามากเลยนะครับสำหรับผมนะครับ จริงๆสำหรับเอาผ่านนี้หนัก ถึงกับเปลี่ยนแท็กซี่หลังก็ทำมาแล้วนะครับ มีปัญหาเรื่อง รถเกิดอุบัติเหตุนะครับปรึกษาต้องการเอารถเข้าซ่อมติดต่อทักมาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แบบสูตรของช่างเชนะครับ สงสัยไหมครับว่าอะไรเปลี่ยนทำไมต้องดึงก่อนซ่อมนะครับ เพราะถ้าเราดึงก่อนแล้วลองร่องประตูเลื่อนก่อนเวลาเราประกบอะไรใหม่เราไม่ต้องมาลองร่องก่อนเชื่อมนะครับทำให้สามารถเชื่อมได้เลยนะครับแล้วค่อยลองตอนสุดท้ายครั้งเดียวนะครับไม่ฉะนั้นต้องยกประตูเลื่อนเข้าออกหลายรอบนะครับ และทุกศูนย์บริการก็จะมีสเปครถยนต์ ให้วัดด้วยอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เก็บงานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมก็ต้องลองของอีกรอบนะครับ นี่นะครับต้องลองของให้หมดเลยนะครับอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับลองล่องทั้งหมดเลยนะครับ กาบใต้ไฟท้ายนะครับ กาบใต้ไฟท้ายก็อะไหล่แท้จะมาเป็นสีเลยนะครับ กันชนหลังก็มีหลายแบบนะครับมีทั้งแบบมาเป็นสีตัวรถ แล้วก็มาแบบเนื้อพลาสติกล้วนๆที่ยังไม่ทำสีนะครับ
กาบใต้ไฟท้ายที่เป็นสีขาวนี้อะไหล่แท้มือหนึ่งนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ไม่ใช่แท้ถอดนะครับ ชิ้นงานพลาสติกของเอาเอาผ่านนะครับ จะมีแบบสีตัวรถด้วยนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ มีสองแบบนะครับ อันนี้ก็ใส่รางประตูเลื่อนนะครับ เพื่อรองร่องนะครับ
ใส่อุปกรณ์ประตูเลื่อนให้ครบทั้งหมดนะครับ ระบบไฟนะครับ ระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ นี่นะครับ ลองครั้งเดียวนะครับ เพราะครั้งแรกเราตอนเราดึงครั้งแรกเราได้ลองไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะถอดประตูเลื่อนออกนะครับ อันนี้ก็ลองลองตอนเสร็จนะครับ
ดูร่องทั้งสี่มุมนะครับ สี่ด้านนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างนะครับ รองกรระบบไฟฟ้าอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ
อันนี้บางท่านก็อาจจะดูไปบ้างแล้วนะครับสำหรับคลิปคันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปเก่าๆที่ผมไม่ได้พากย์เสียงนะครับ มี เอฟ ซี บอกว่าชอบคลิปที่มีเสียงพากย์นะครับ ผมก็เลยเอามาพากย์เสียงให้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ล่องทุกจุดนะครับ ประตูฝาตรงฝาท้ายนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ